สวัสดีครับพี่น้องนักลงทุนถึงเวลาหาเรื่องคุยกันแล้วล่ะครับ ช่วงนี้นะครับรู้สึกว่าต่างชาติจะคุ้มดีคุ้มราขายหุ้นไทยออกอย่างหนักเลยทีเดียวก็เลยทำให้บริษัทจดทะเบียนต่างๆเนี่ยราคาปรับตัวลดลง มันก็เลยทำให้ผมนึกไปถึงว่ามีบริษัทใดบ้างนะครับที่ไม่มีต่างชาติถือหุ้น เพราะจะได้ไม่ถูกถล่มเทขายนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะที่ผมเจอนั่นก็คือบริษัทธีระมงคลอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นบริษัทที่จำหน่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าโดยเฉพาะบัลลาดเขาโดดเด่นอย่างมาก มีลูกค้าและก็ตัวแทนจำหน่าย มากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศ และวันนี้เขาก็กำลังเดินเกมใหญ่ ที่จะรุกธุรกิจขายหลอดไฟ ซึ่งมาจิ้นดีกว่าธุรกิจบัลลาด โดยเขาหวังไว้ว่าจะทำให้สัดส่วนการขายหลอดไฟสูงกว่าบัลลาดนะครับ นอกจากนี้เขาก็ยังมีโครงการที่จะลงทุนต่างๆ เต็มไปหมด อนาคตของบริษัทแห่งนี้เป็นอย่างไร ผมจะพาไปเจาะลึกกับคุณธีรชัยประสิทธิ์รัตนพร กรรมการผู้จัดการบมจ.ธีระมงคล อุตสาหกรรมกันครับ
ครับคุณธีรชัยครับที่พามาวันนี้เห็นเหลือเกินว่า ที เอ็ม ไอ เนี่ยธีระมงคลเนี่ยจะมีโครงการอะไรต่างๆ นานามากมายเหลือเกินครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่เราต้องเชิญคุณธีรชัยมาพูดคุยในวันนี้
ครับ
แต่ก่อนอื่นต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าธีระมงคลเนี่ยทำอะไรบ้างฮะ
ครับ ครับ ธีระมงคลก็เป็นบริษัทที่ เติบโตมาจากการผลิตสินค้าประเภทอุปกรณ์ไฟฟ้าเกี่ยวกับระบบแสงสว่าง
ครับ
โดยเฉพาะพวกบลาดไฟนะครับ บลาดไฟฟ้าที่ใส่อยู่ในโคมไฟหลอดไฟนะครับ เราก็เริ่มจะตั้งแต่สมัยรุ่นของคุณพ่อก็เริ่มเริ่มริเริ่มก่อตั้งแล้วก็ผลิตสินค้า
อืม
พวกนี้ขึ้นมาโดยเริ่มต้นจากบลาดไฟบ้านกับบลาดสำหรับพวกรถเข็น
ครับ
แล้วช่วงหลังเนี่ยหลังจากที่ได้ทำอย่างเงี้ยมาประมาณสักยี่สิบกว่าปี แล้วก็พวกผมเนี่ยก็ได้จบเป็นรุ่นที่สองมาก็มามาช่วยแล้วก็เปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
ซึ่งในขณะนั้นการแข่งขันในส่วนของบลาดไฟบ้านเนี่ยโอ้ดูเดือดมาก ตัวหนึ่งกำไรเหลืออยู่ห้าสิบสตางค์ครับ
<chuckles> โอ้โห
โอ้ช่วงนั้นดุจริงๆ แล้วก็
มาจิ้นนี่บางเฉียบ <chuckles> ครับ
น้อยมากน้อยมากน้อยมากแล้วจนจนเราเองเราก็เริ่มศึกษาว่าเอ๊ะมีสินค้าอื่นๆที่สามารถที่จะทดแทนแล้วก็อยู่ใน field เดียวกันไหม
อืม
แล้วก็ไปพบสินค้าที่นำเข้าจากเยอรมันเป็นหลักเลย อย่างพวกบลาดไฟถนน พวกหม้อแปลงสำหรับหลอดฮาโลเจน
ครับ อืม
พวกหลอดที่เขาใช้ส่องตามร้านเพชรนะครับ
ครับอ๋อหลอดสว่างๆเลยนะดูแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเต็มเต็มตาไปเลยนะฮะ
ครับ อ่าใช่ครับใช่ใช่ ซึ่งตอนนั้นนี่แปลกมากคือนำเข้าจากทางเยอรมันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เราก็ไปทำผลิตสินค้าพวกนี้
อืมคือของคนไทยไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันนำเข้าอย่างเดียว
เพราะ ใช่ใช่ ใช่
สนใจเห็นช่องทางโอกาสแล้วไปผลิตซะอย่างนั้น
ใช่ แต่ขายน้อยลงเยอะมากเลยนะครับจาก
ครับ
บางเจ้าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาไฟบ้านเนื่องจากใช้เยอะแล้วถ้าลองลองคิดดูว่าย้อนกลับไปสักยี่สิบปีก่อนเนี่ย
อืม
หรือว่าประมาณสักสิบห้าปีที่แล้วก็ก็จะเห็นการเติบโตของ ในส่วนของภาคอสังหาริมทรัพย์หรือว่าการการกระจายการสร้างตึกการสร้างบ้านขายบ้านโอ้โหพวกนี้จะบูมมากเลย
ครับครับอืม
ครับตอนนั้นเนี่ยมันมันเกิดความต่างกันด้วยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราส่งบลาทีหนึ่งเนี่ยสองหมื่นห้าหมื่น
เออ
หนึ่งหมื่น
เออ
เหลือส่งทิ้งสองร้อย แต่เชื่อไหมว่าไอ้
อ่ะ เฮ้ยมันล้น
ไอ้สองร้อยเนี่ยกำไรเยอะกว่า ส่งที่เป็นหมื่นนะ
อ๋อเพราะว่าเราหันไปทำอะไรที่มันมีมูลค่ามากขึ้น
เออที่เฉพาะทางมากขึ้นใช่ครับ แต่ว่าเรามันก็ไม่ง่ายอย่างที่เราคิดเราก็ต้องหามาตรฐานอ้างอิงเพื่อที่จะแข่งกับทาง
โอ้ เยอรมัน
ทางทางเมืองนอกใช่ครับ
อือฮึ
เราก็ต้องไปส่งทดสอบแล้วก็ได้มาตรฐานเป็นรายแรกของเมืองไทยสำหรับบลาดไฟถนน
ครับ
แล้วเราก็ ทำการส่งทดสอบที่สิงคโปร์
อืม
อันนี้เป็นสาเหตุที่หลังจากนั้นผ่านมาอีกเกือบสิบปีเนี่ยเรามีฝ่าย อาร์ แอนด์ ดี ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าต่อมาว่าหลังจากนี้ไอ้
อ๋อ
อาร์ แอนด์ ดี ของเราเนี่ยได้ไปพัฒนา
อะไรบ้าง
ปัจจุบันเรามีสวิตช์มีอะไรพวก สินค้าที่มันเป็นอุปกรณ์ที่ที่แปลกๆอันนี้คือกำลังผลิตเหลือ
ครับผม ครับ
ของ อาร์ แอนด์ ดี นะครับกำลังการวิจัยเหลือก็ให้มาวิจัยเรื่องพวกนี้
อ่าเดี๋ยวนะเอา บลาดทำบลาดแล้วก็มาทำหลอดไฟ
ครับ ใช่ครับตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเราทำหลอดหลอดไฟถนนเป็นเป็นรายแรกในประเทศไทยนะครับแล้วก็
แล้วมีอะไรอีกครับ ครับถือว่าเป็นผู้บุกเบิกในไทยเลยนะ
ใช่ครับใช่
อ่า
แล้วก็ตัวที่เรากำลังจะต่อทำต่อไปเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของสวิตช์
สวิตช์
สวิตช์บอกอ่าตอนนี้เราผลิตสวิตช์คือโจทย์จริงๆอ่ะเนื่องจาก อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยเขาฝ่าย อาร์ แอนด์ ดี เขามาคุยว่ากำลังการวิจัยเขาเหลือเพราะเราวิจัยจนแบบว่าบลาดเรามีต้องเป็นร้อยร้อยรุ่นเลยนะ
ครับ
บลาดสนามกีฬาเนี่ยเราผลิตรายเดียวในประเทศไทย
อ๋อ
เมื่อก่อนโลตัสเนี่ยที่ขยายสาขาในเมืองไทยเยอะๆเนี่ยใช้บลาดรุ่นพิเศษ
ครับ
เขาจะเป็นสเปคของอเมริกา
ครับครับ
เราก็ผลิตรายเดียว
อืม
คือเราผลิตจนไม่รู้จะผลิตอะไรแล้วสำคัญทางรถไฟอย่างเงี้ย
เออ เออ
ที่มันจะต้องมีสายไฟห่างออกไปอีกสามสิบเมตรไปไปอยู่ตรงที่กั้นทางรถไฟที่ตอนกลางคืนเป็นแสงเหลืองๆเราก็ผลิตรายเดียว
ครับ ครับ ในไทย
คือคือคือสินค้าเราเน้นพวกนี้จนในที่สุดไม่มีไม่รู้จะออกแบบอะไรละผมก็
ครับ
ว่าทางทางน้องชายซึ่งจริงๆเนี่ยการบริหารงานของผมเนี่ยจะโชคดีผมจะมีน้องอีกสามคนมาช่วย
อ่าตระกูลทีทั้งนั้นแหละฮะ
อ่าครับก็เลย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 โชคอ่าได้คุยกับทางน้องคนที่สองซึ่งเป็นคนที่ดูพวกโรงงานแล้วก็ อาร์ แอนด์ ดี ทั้งหมดเขาก็เราผมก็คุยกันบอกว่าเนี่ยเป็นไปได้ไหมถ้าผมจะนอนแล้วผมไม่ต้องขึ้นมาปิดไฟแล้วอ่ะผมถ้าขึ้นมาผมจะตื่นนะผมนอนไม่หลับแล้ว
เออเออ
เขาบอกเออเดี๋ยวออกแบบให้ ในสุดก็ออกแบบมาได้จริงๆนะ จนตอนนี้เป็นลูกสวิตช์ที่ฝังอยู่ในในแทนเต้าสวิตช์เลย เปิดปิดที่ตรงนั้นก็ได้ แล้วเวลาเรานอนนะ เราก็เอารีโมทโทรทัศน์ที่เรามีอยู่ในบ้าน หรือรีโมทวิทยุนะปิดไฟได้เลย
ก็คือหยิบรีโมทมาปิดไฟ
ใช่
รีโมทอะไรก็ได้
รีโมทอะไรก็ได้
อะไรที่มันอยู่ข้างตัวเราหยิบมา
ใช่ครับ แต่แต่แต่ว่าเราต้องเป็นรีโมทประจำนะครับ
แชะปิด
หมายถึงว่าถ้าเราใช้โทรทัศน์ก็ต้องใช้โทรทัศน์อันนั้นประจำในการปิดนะครับ
อ่าฮะ อ๋อแต่ว่าเราฝังเซ็นเซอร์ไว้ในสวิตช์ของเรา
ใช่แต่แต่จุดขายไปอยู่ที่ราคาลูกหนึ่งประมาณสักสามร้อยกว่าบาทเอง
โอ้ถ้าที่อื่นเขาขายกันเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้ในเมืองไทยยังไม่เห็นนะครับ
เหรอฮะ
ครับ แต่ว่าถ้าลูกสวิตช์ธรรมดาตามบ้านก็ร้อยกว่าบาทแล้ว
เออเออ
เออผมว่าผมว่ามันก็เลยจุดขายของผมมันหลังๆเรามี motion sensor
อืม
อย่างห้องน้ำเนี่ยเดินเข้าไปก็ล้างมือมันไฟก็ติดเองล้างเสร็จแล้วก็ออกมาไม่ต้องเอามือเปียกๆไปจับจับสวิตช์
ครับ
เนี่ยพวกนี้เป็นกำลังการผลิตที่เหลือ
เป็นอะไรที่แบบว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้กับบ้านให้กับทุกอย่าง
ครับนะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้เพราะฉะนั้น
มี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 หลายผลิตภัณฑ์อย่างเราก็นั่งคิด เอ๊ะทำไมบลาดแกนเหล็กเขาบลาดที่ใช้อยู่ตามบ้านเนี่ยเป็นบลาดแกนเหล็ก
เออ ครับ
ซึ่งเขาบอกว่ามันมันเปลืองไฟ
ครับ
นะครับแล้วแต่ว่าในรุ่นก่อนเนี่ยสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ทน
อืม
นะครับ คนเลยนิยมใช้จริง ๆ แล้วเราเราผลิตตามประเทศเยอรมัน เยอรมันเขาผลิตอย่างนี้มาก่อน
ครับ
ทางยุโรปเราก็ผลิตตามมา
ครับ
พอจะเปลี่ยนปุ๊บทางยุโรปตอนนี้เปลี่ยนเป็นอิเล็กทรอนิกส์ละ
อืม
ซึ่งมันประหยัดไฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรายังไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันมีจุดอ่อนตรงที่ว่ามันพวกเนี้ยมันทนน้อยกว่า
อืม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 
เราก็เอ๊ะคนเนี่ยคือคือคือทำมาบลาดอิเล็กทรอนิกส์มีมาในเมืองไทยมามากกว่าสิบปีแต่ไม่ success
ครับ
เพราะว่ามันเสียเร็ว
อ่า
ทีนี้เราก็มีโจทย์ว่าเสียเร็วไม่เป็นไร ถ้ามันประหยัดพลังงานแล้วคุ้มไปแล้วนะครับคือโจทย์มันอยู่ตรงนั้น
อืม
แต่ว่า replacement น่ะต้องทำให้ง่าย แล้วก็บอกว่าเพราะว่าหลอดหลอดก็เสีย
อ่า ครับ
ก็เปลี่ยนหลอดได้
อืม
สตาร์เตอร์ก็เสีย ก็เปลี่ยนสตาร์เตอร์ได้
ถูก
แต่บลาดเนี่ยต้องเรียกช่างไฟละ
อ่า <chuckles> ถูก
<laughs> ใช่ครับ
ครับ
ถ้าเปลี่ยนบลาดได้ง่ายเหมือนเปลี่ยนสตาร์เตอร์หรือเหมือนเปลี่ยน ยู เอส บี เลย
อืม
เอ่อ ยู เอส บี ที่ที่ใช้กับคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยไอ้อย่างนี้โอเคไหมถ้าคุยในลักษณะโอเค
อ่า เออ
มันเข้าในหมวดของเรื่องเออแต่เขาเปลี่ยนง่ายคุณใช้ไปสักห้าปี
คือเสียง่ายแต่ก็เปลี่ยนง่าย เออ
คุณจะเปลี่ยนคุณก็ดึงออกแล้วคุณก็เสียบตัวใหม่เปลี่ยนเอออย่างนี้โอเค
ครับ คือไม่ต้องไปใช้ไขควงไขหรืออะไรตรงนี้อะไรเยอะแยะเออ
ใช่ อันนี้เราก็ผลิตออกมาแล้วทำออกมาได้ใช่
ทำได้ ครับตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยวิจัยพัฒนาต่างๆนานาเนี่ยนี่มีสินค้าเท่าไหร่ฮะเนี่ยกี่รายการกี่ชนิดเนี่ย
โอ้เยอะ เยอะ จริง ๆ เยอะมากเลย เรามีผลิตพวกวงจรเกี่ยวกับไฟยอดตึก
ครับ
ผลิตให้ให้ให้โรงงานเขาเอาไปขายนะครับ
อ่าอ่า
เอ่อผลิตเกี่ยวกับพวกอย่างที่กระแสตอนนี้มาเรื่องอนุรักษ์พลังงานพวก แอล อี ดี
ครับ
โรงงานเยอะมาก
อ่า
แบรนด์ชั้นนำของโลกเนี่ยติดต่อเราเข้ามาเยอะมาก
แอล อี ดี เนี่ยนะฮะ
ใช่
อ๋อเราก็ทำ L หลอดแอล
แต่ว่าเราศึกษาแล้วเนี่ย
อี ดี ด้วย
แอล อี ดีตัวเนี้ยเราว่ายังไม่เหมาะในเมืองไทย
เป็นอะไร อ๋อ
อาจจะต้องรอให้คุณภาพของเขาเรียกว่าเม็ดเม็ดสว่างเนี่ยเม็ดแสงเนี่ยซึ่ง
ครับ
แอล อี ดี เนี่ยจะเป็นเม็ดเล็กเล็กๆแล้วนะครับจะจะเป็นชิปเหมือนเนี่ยชิปอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเพื่อแต่เปล่งแสงได้ใช่
อ่าฮะ อ่า โอ้โห บางใช่ใช่ถูกครับทีวี
เอ่อตัวเนี้ย บางที่เนี่ยคุณภาพยังไม่โอเค ที่โอเคก็แพงมากๆเลย
อืม เออ
เราเลยมองว่า เอ้ย step ของอนาคตอ่ะมันไม่น่าจะไม่น่าจะสำหรับประเทศไทยนะยังไม่น่าจะเร็วขนาดนี้
ครับ อะฮะ
ในในยุโรปเองเนี่ยซึ่งมีค่าค่าไฟแพงเรื่องของการช่วยเหลือของภาครัฐในเกี่ยวกับเรื่องของการถ้าคุณเปลี่ยนมาใช้อย่างกรณีหลายๆที่ตอนนี้ถ้าเปลี่ยนมาใช้โคมไฟถนนที่เป็น แอล อี ดี
อือฮึ
และภาครัฐก็จะมีการสนับสนุนในส่วนต่าง หรือว่ามีการในเมืองจีนเองก็มีมีโครงการในลักษณะนี้
อ๋อ ครับ เพราะมันประหยัดไฟมากกว่า
ใช่มันประหยัดไฟมากกว่า
ครับ แต่ไทยยังไม่มี
ถ้ายังไม่มีแต่ว่าหลาย
แต่ตอนนี้เราคิดวิจัยพัฒนาอยู่
พวกพวกนี้เราวิจัยไปตั้งนานแล้วครับเราวิจัยมา สองสาม ปีแล้ว
ครับอ๋อ
ครับแต่ว่าเราเราจะออก
เหลือแค่การผลิต
ของพร้อมก็ก็ต่อเมื่อตลาดอะพร้อม
อ๋อ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือทำไปทุกอย่างแล้ว วิจัยวิจัย
ใช่
วิจัยวิจัยมาครบแล้ว
ใช่ครับ
ผมก็เคยไปที่โรงงานอยู่
ใช่ครับ
ผมก็เห็นเปิดหลอดไฟทิ้งไว้ตลอดเวลาเลย
ครับ อ่าใช่ครับ
<chuckles> วิจัยอยู่
นี่เปิดเปิดตั้งแต่ตอนนู้นมาถึงจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปิดนะครับก็หลายปี
ก็ยังไม่ได้ปิดเพราะว่าเราต้องการทดสอบ
ครับ ใช่ครับ
ครับผม ตอนนี้ก็คือจุด จุดหนึ่งที่ผมเห็นนะ สำหรับตัวของธีรมงคลนั่นก็คือการวิจัยและพัฒนาที่เราทำอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วก็ตลอดเวลา ณวันนี้สินค้าก็มีค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ เยอะใช่
ทีนี้ผมถามไปทีละ segment แล้วกัน Ballard margin เป็นยังไง ในส่วนของหลอดไฟ margin เป็นยังไง สวิตช์ margin เป็นยังไง รวมไปถึงยอดขายด้วยนะ อ่ะ
ครับเอ่อในส่วนของ Ballard เองเนี่ยช่วงหลังเนี่ย margin มีการตกลง
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งก็อย่างที่เห็นผลประกอบการในส่วนของไตรมาสสองที่ผ่านมา
อืม ครับ
ปัจจัยหลักๆเลยคือเหล็กกับทองแดง
อืม
แม้ว่าเราจะได้มีการพัฒนาในส่วนของลวดที่มาทดแทนทองแดงโดยใช้ลวดอลูมิเนียมเนี่ยก็ยังติดปัญหาอยู่
อือฮึ
ติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่าบางส่วนเนี่ยเนื่องจากไซส์ของ Ballard เนี่ยไม่ต้องการให้ใหญ่ขึ้นก็ยังต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นทองแดงอยู่
อืม
แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทองแดงไม่ได้ขึ้น
ครับ
ตัวที่ขึ้นหลักๆเลยคือเหล็กซิลิคอนที่มาใช้เป็นอีกส่วนหนึ่งของของของวัตถุดิบหลัก
ครับ
ก็ทำให้ผลประกอบการเนี่ยที่โชว์ออกมาเนี่ยซึ่ง Ballard เองยังมีสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลประกอบการของเรา
อือฮึ
นะครับซึ่งจากเดิม จี พี ของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณสักผมว่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า
อ๋อครับผม
ครับตอนนี้ก็ตกลงมาเหลือ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ซึ่งตรงนี้จะทำให้เห็นว่าผลทำให้ไปกระทบต่อผลประกอบการในช่วงของไตรมาสสอง
อ่า
แต่ว่า
เป็นเพราะว่าเราต้นทุนสูง ขึ้นราคาป่ะครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้ขึ้น
จริงๆเราเจตนายังไม่ขึ้น
เออ อ้าวทำไมต้นทุนมาสูงเลย
เรามาขึ้น
ไม่ขึ้นราคา
อ่าครับเพราะว่าเพราะเราเราเองเรามองสถานการณ์ตลาดหลายๆส่วนแล้วเรามองว่าเออเราจะปรับราคาจริงๆเนี่ยในช่วงของต้นเดือนที่ไตรมาสที่สาม
อ๋อ
แล้วเราก็ได้ทำการปรับเรียบร้อยแล้ว
คือตั้งเป้าไว้ว่าจะปรับไตรมาสสาม
นะครับ ใช่ครับ
ไตรมาสสามเรียบร้อยแล้วนะฮะปรับขึ้นไปแล้วเพราะฉะนั้น
ใช่ครับใช่ใช่
margin กลับมา
อ่าแน่นอน
สู่ระดับ ยี่สิบห้า เหมือนเดิมแล้วนะ
ครับ
<chuckles> ครับ <laughs> กลับมาแล้ว
<laughs> ครับ
ก็ถือว่าเป็น margin ที่น้อยที่สุดใน ในที่เราทำมาเข้าตลาดหลักทรัพย์มาสองปี
เออ ใช่ครับ
ใช่ไหมถือว่าเป็นไตรมาสที่สองที่ผ่านมา
ไตรมาสที่สองเป็นช่วงช่วงที่ช่วงที่ต่ำเพราะว่าหนึ่งวันหยุดก็เยอะ
อืม
แล้วก็ถ้าไล่เป็นรายเดือนเลยเดือนสี่ก็คือเมษายนวันหยุดจะเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เดือนพฤษภาก็จะมีวันหยุดเพิ่มที่ที่เป็นวันหยุดพิเศษส่วนของ
ครับ อือฮึ
เดือนหกเองเนี่ย ดีขึ้นแต่ว่าสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยเขาคนก็ยังรอผลของการเลือกตั้ง
อ๋อเพราะฉะนั้นตรงนี้การจับจ่ายใช้สอย
ครับ ก็ยัง
ก็ก็น้อยลงแล้วก็ประกอบกับวัตถุดิบแพงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ไตรมาสสองของเราถามจริงๆเหอะ
น้อยลงนิดนึง ใช่ครับใช่
ต่ำที่สุดหรือยังไตรมาสสอง
ต่ำที่สุดแล้วครับอันนี้เป็นช่วงที่ที่ที่จริงๆน้อยที่สุดเพราะหลายส่วนมันมากระทบอยู่ตรงนี้
ครับ
เราเองเราอยู่ในช่วงของการย้ายจาก warehouse จากออฟฟิศเก่ามาสู่ออฟฟิศใหม่ที่เรา เงินระดมทุนส่วนหนึ่งเนี่ยเราเรามาสร้างศูนย์หลอดไฟซึ่งซึ่งตึกนี้แหละที่เราเราเริ่มเสร็จแล้วนะครับแต่ในส่วนของโชว์รูมเนี่ยยังไม่เรียบร้อย
อือฮึ ครับ
ครับก็ภาพรวมก็คือตอนนี้เราได้ย้ายแล้วก็ย้ายอยู่ในเดือนห้าเดือนหกนี่แหละ
อืม ครับผม
จนพอต้นเดือนมิถุนาเริ่มทุกอย่างเริ่มลงตัวทุกอย่างเราก็โอเคเป็นไปตามระบบที่เราวางละการกระจายสินค้าทำได้ดีขึ้นแน่นอน
อืม